เอวยืดโพลีกิก้ากระสอบพิเศษนะคะ ตัวนี้ประมาณ แปดสิบกิโลลูกค้าค่ะ
อือฮึ
กระสอบระบุ สองร้อย ตัวหรือมากกว่า ลูกค้าหลายคนเปิดมาบอก สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ อันนี้แล้วแต่นะ ถือว่ากำไรไปนะคะ แต่กระสอบไม่ต่ำกว่า สองร้อย ตัวแน่นอน กระสอบเขาพิเศษนะคะ ไม่ใช่ สี่สิบห้า กิโล ตัวนี้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลนะคะ ลูกค้า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโล ผ้าโพลีเป็นยังไง ผ้าจะมันๆนิดนึงใครนึกถึงกางเกงสแล็กได้ก็ประมาณนั้นนะคะ
มันมันสแลกนะ
โพลีอีกากางเกงเอวยืดผ้ามันลื่นตัวนี้คือแบบ
นี่ ลื่นๆยืด
แทบจะไม่ต้องไม่ต้องรีดเลยนะคะ ผ้าเขาจะมันๆลื่นๆหน่อยนะคะ ลูกค้า ผ้าเขาจะมันลื่นนะคะ
ๆนี่
เป็นทรงขายาวเป็นเอวยืดล้วนนะคะ ลูกค้า ผ้าจะประมาณอย่างนี้โสภาเอามาสีอ่อนจะดูง่ายหน่อย เอาสีเข้มกับสีอ่อนดูเทียบให้ดู
นี่
ผ้าจะประมาณนี้ เอออ่ะ ไม่แน่ใจว่าสียังไงเห็นชัดนะคะ ลูกค้า สี นี่คือผ้าโพลีนะคะ ลูกค้า ผ้าจะประมาณนี้เนาะ มันลื่นนะคะ รีดง่าย ส่วนใหญ่
กดเดี๋ยวก็หลุดละ
ออกทรงบอลลูน ใช้คำว่าส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าบางทีทรงตรงก็มีน้องจะใส่ให้ดู นี่ไซส์ใหญ่แล้วเนี่ย
สวยมากดูใช่
ให้อีกาค่ะลูก
สวยมากลูก
อย่างนี้คุณผู้ชายใส่ได้
จ้า
คุณผู้หญิงใส่ได้ทำงานได้นะคะ นี่หนูใส่ใส่ใหญ่หน่อยนะ
ทำงานมีคนอ้วนอยู่ให้อ้วนมาใส่ก็ได้
อามานู่นนู่นนู่นใส่ได้ น้องเป็นผ้าแบบมันลื่นจะคล้ายๆแบบคล้ายๆผ้าสแล็กอยู่เหมือนกันนะคะ ใครรับลูกรีวิว สามพันหนึ่ง นะคะ ราคาเต็ม สามพันสามร้อย บาท ซื้อสองลดห้าร้อยไปเลยลูกค้า ปล่อยโปรกันเลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยจัดๆเลย
ปล่อยโปรตรงนี้เลยลูกค้าค่ะ
ไม่ลดด้วยนะเนี่ย
ปกติไม่ลด เนี่ยน้องจะประมาณนี้ ตัวนี้ใส่ง่ายค่ะ คุณผู้ชายใส่ทำงานก็ได้
วายน้ำด้วย
พี่พี่ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะพี่บอสลองใส่สิ
บอดบอด
ลองใส่ลูกค้าดูอย่างสีเทาๆสีดำๆอย่างเงี้ย คุณผู้ชายใส่เท่เดี๋ยวให้น้องตัวใหญ่ใส่นะ
อ่า อ่าเลือกชื่อไม่ได้เลยอ้วนมา
ลืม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 ชื่อลืมชื่อ
อืม
ทรงผู้หญิงก็มี อันนี้หนูใส่ได้ไหม ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ผ้าโพลีจะต่างกับผ้าคอตตอนนิดนึงนะคะ ไม่เหมือนกัน
ดูดิ
เอวยืดคอตตอนก็จะประมาณนึงเออ
แบบลื่นๆอ่ะ
ผ้าเขาจะลื่นๆหน่อย ไหนหนูใส่ได้ไหมคะ
เหมือนสแลกกันนิดนึง
ผ้าเขาจะรื่นๆนิดนึง เออนี่ใส่ได้ป่าวะ เอาเสื้อออก เอาเสื้อออกมาคะเออเนี่ยที่ผู้ชายนะคะ ลูกค้าแนะนำมาว่าคุณผู้ชายใส่ทำงานได้เนี่ยจะออกสไตล์สไตล์อย่างนี้เลยใส่แล้วดูเรียบร้อย
รอเลยบอส
หล่อเลยหล่อขึ้นมาทันทีนะคะ ลูกค้า ขายได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ คุณผู้หญิงก็ใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะไปกางเกงทรงเอวสูงจ้ะ
เออสวยเลย
ไหนมาลูกอ่ะลูกสาวมา อ่าลูกสาวคุณผู้หญิงใส่คุณผู้หญิงถ้าแบบแบบทรงผู้หญิงเอวก็จะต่ำนิดนึงลูกค้าค่ะแต่ใดๆคือใส่แบบเลยเอวขึ้นมานะให้ดูทรงเนี่ยมีทั้งทรงแบบลักษณะขาแบบตรงอย่างนี้ก็มีนะคะ กับทรงบอลลูนที่หนูใส่อย่างนี้ก็มีผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้มีหมดอย่างเงี้ยไซส์ใหญ่หน่อยคุณผู้ชายใส่เนาะหรือสาวๆเนาะมีเนื้อนิดนึงก็ใส่ได้เนาะไซส์เขาไม่ได้แบบเล็กมากนะคะ
มีมีหมด
ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เอายืดโพลีขายดีค่ะพี่ใส่ทำงานได้เที่ยวได้นะคะอย่างที่หนูบอกมีกระบอกอย่างนี้
อืม
ให้ส่งวันนี้เลยไหมครับ
ด้วยนะคะ เอวยืดไหมคะไม่ว่าจะเป็นสม็อกหรือเอวข้างในคือมียางนะ
อันนี้ก็ยืดนะเป็นยืดอ่ะ
มันเป็นยางข้างในนะคะ คือเอวยืด โรงงานทำมาคือเป็นเอวยืดผ้าสะอาดค่ะป้ายนี้แน่นอนเลย กระสอบพิเศษนะคะ ใหญ่กว่ากระสอบปกติกระสอบหนึ่งนี่เหมือนจะได้สองกระสอบเลยตัวนี้หนักประมาณ
ใช่
เจ็ดสิบแปดสิบกิโลนะ นับได้เลยลูกค้าประมาณสองร้อยตัว บางคนเรียกกางเกงทำงานทำงานได้เที่ยวได้เลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยมันจะออกมาคล้ายๆกางเกงสแล็กเหมือนงานญี่ปุ่นไหม
รับรีวิวค่ะ
รับรีวิวได้เลยค่ะ
โอ้คุ้มมาก
ใครได้เอ่ย พี่พนรัตน์ขอบคุณค่ะเอาไปเลย ตั้งใจโชว์อยู่แล้วลูกค้าค่ะ
สวยมาก
ทักหาแอดมินเลยนะครับ ทันส่งขนส่งรอบวันนี้ครับ
ส่งวันนี้ไหม อ่ะส่งวันนี้ค่อยไวนิดนึงเนาะพี่โต้งกี่โมงแล้วคะ
เอ่อสามโมงสิบห้าครับ
อย่าง
สามโมงสิบห้าอ่ะไวหน่อยวันเสาร์ตัดยอดไวนิดนึงนะคะลูกค้าท่านไหนยังไม่โอนโอนโอนหน่อยนะคะพี่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะค้างส่งกันวันอาทิตย์เลยมันจะกลายเป็นว่าเราต้องส่งเอกชนวันจันทร์เนาะ
ใช่
แต่ถ้าลูกค้ากรุงเทพไม่เป็นไรพี่เข้ามาได้เลยนะคะเราเปิดเพลงค่ะพี่เพลงค่ะเนี่ยผ้าใหม่ผ้าสวย มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาทุกอาทิตย์ต้องเอามาแบบทีละสองลูกสองลูกมีเราจริงๆอ่ะเราไม่ได้เปิดคือมีลูกค้าประจำรับอยู่แล้วเอาเฉพาะลูกค้าประจำขายยังไม่ทันเลยพี่ ขายดีมากตัวนี้ไม่แทบจะไม่เปิดเลยเพราะว่าลูกค้าใช้เยอะ ขายดี มาก็ไม่เยอะหรอกลูกค้าค่ะเนี่ย
ไอ้เมื่อกี้ขอร้องไอ้ขอบอกอยากดูแล้วก็เปิดให้เลยเนี่ย
ใส่ผมใช่อันนี้ลูกค้าอยากดูก็เปิดให้ เปิดให้ดู เป็นคนใจง่าย ไม่ได้อยู่ในตารางของเลยนะ แต่อยากเปิด
นายคาก็อยากดูด้วยอันนี้ก็วาวบนเลย
ใส่เนี่ยบางทีแบบอยากให้พี่เห็นทรงเห็นอะไรเนอะใดๆคนแบบนึกไม่ออก เอวยืดโพลีประมาณไหนคะประมาณนี้
นี่เลย ดูนี่เลย
หวานหวานก็มีใส่ทำงานก็ได้อย่างเงี้ยพี่ใส่ผู้ชายผู้ชายชอบมากนะ บางทีคนตัวใหญ่ใส่ไม่ต้องมานั่งแบบ
นี่ วันเจี๊ยบ
เอวนึกออกไหมอย่างสมมุติว่าแบบเมื่อกี้เหมือนที่น้องเขาใส่เมื่อกี้ถอดยังพี่พี่พี่บอสถอดยังวะ ถอดแล้วใช่ปะ บางทีอะเขาใส่ อย่างเงี้ยไม่ต้องนั่งใส่เข็มขัดใส่เลยคือเราสวมเกินไปเลยอย่างเงี้ยสีสุภาพ สวยนะพี่ ส่วนตัวเราจะหนูจะชอบประมาณอย่างเงี้ยสีสุภาพแต่ถ้าเกิดวัยรุ่นเนอะเขาก็จะชอบลักษณะสีแบบ ฉูดฉาดทางด้านหลัง ใดๆคือพี่ถ่ายได้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็ก น้องเป็นทรงเอวสูงทั้งหมด นะคะ ทรงเอวต่ำไม่มีแล้วยุคเก่าไม่มีแล้วแต่นี้ก็ใส่ทรงเอวสูง
ใช่
ค่ะ เนี่ยคือใส่ทำงานได้เลยนะคะเห็นไหม โพลีอย่างนี้เรียกโพลีนะเพราะว่าถ้ากระสอบ cotton นะมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะเดี๋ยวไว้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวหนูจะเปิดกระสอบ cotton ให้ โพลีก็จะเป็นอีกผ้าหนึ่งเป็นลักษณะผ้ามันลื่นนะคะ ลักษณะผ้ามันลื่นผ้าแบบเด้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แฟนซี
มันจะคนละผ้ากันนะคะ cotton ก็จะเป็นลักษณะ cotton ลินินเนาะ
บอลลูนน่ารัก
มีอ๋อเมื่อเช้ามีโพสต์ไปเรื่องงาน cotton ลูกค้าลองเปรียบเทียบได้นะคะ ใดๆคือเวลาลูกค้าเจองานที่หนูโพสต์เนี่ยสามารถกดลิงก์เปิดกระสอบในโพสต์ได้เลยนะคะ
สวยนะเนี่ยสีดำก็สวยนะเนี่ย
หนึ่งโพสต์ในรูปทั้งหมดคือมาจากหนึ่งกระสอบนะเราไม่ได้เอาแบบหลายกระสอบมาปนนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบได้นะคะไม่ได้แบบว่าเปิดมาแล้วเอารูปจากหลายกระสอบมารวมกันเปล่ากระสอบเดียว นะคะหนึ่งโพสต์คือกระสอบเดียวทั้งหมด ไม่มีปนนะคะ ย้อนหลังดูได้แล้วเราชัดเจน เนี่ยอย่างหวานๆสาวๆชอบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบส่วนตัวชอบทรงบอลลูนหรือว่ามันแบบง่ายดีเนาะ มันพรางสะโพกได้ อย่างสีเข้มๆอย่างเงี้ยพี่ๆใส่ทำงาน นะคะขายสำนักงานต่างๆได้นะคะได้เลยเพราะว่ามันเป็นสีสุภาพใส่ทำงานแล้วมันดูแบบไม่ซ้ำด้วย หอมอีกแล้วเหรอ เนี่ยสีดำใส่ง่ายพี่แล้วผ้าคือไม่ต้องรีดมากนะคะสำหรับพวกเนี้ยคือไม่ต้องใช้แบบไอใช้ไอ้น้ำอย่างเดียวก็ได้ละ
ใหม่
ผ้าเขาใหม่ผ้าเขาสะอาด มาแล้วฝ่ายที่เกิดผิด
ง่วงนอนเลยเฮ้ย
สีดำอ่ะสีดำใส่สวยอ้าว เอาสีอ่อนให้น้องเข้าไปดิ
ก่อนผมส่งให้วันนี้ครับ
เออหรือไม่ก็สีอ่อนนี้ไว้ฝั่งนี้นะทำไมดำๆสลับ อืมอยู่กับสาวแรงกบไว้พี่แปะ นี่อันนี้สี
อ๋อมีแฟนแล้วน่ะทำใจ
สีมังคุดเอ้ยไม่ใช่มังเอิมสีเปลือกมังคุดอันนี้ก็สวย สาวทำงานไม่เป็นเลยนะแปะ
โอ้ เจอสาวไปงงเลย
ไม่ต้อง
อยู่ในกองอยู่ไป
ใครอยากดูงานไหนอีกพี่ๆจ๋าพิมพ์มาบอกน้องได้เพราะบางทีน้องก็ไม่รู้จะเปิดอะไรเนาะส่วนใหญ่พี่ๆหลังไมค์อยากดูแต่เสื้อสาวอวบทั้งนั้น ยืนหนึ่งจริงๆร้านเราเสื้อสาวอวบมาก่อน พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะกระทิงมาแล้วใครถามหากระทิงนะคะกระทิงมาแล้วพรุ่งนี้
สวย จัดไป
น้องอินซีมาแล้วพรุ่งนี้นะคะใครรอยืดขาซ้ายอินซีรอเลย
จัดไป
ป้ายไหนก็ไม่สู้ป้ายอินซีได้เลยมาพรุ่งนี้ เนี่ยค่ะผ้าโพลี
สีอะไรสีส้มเหรอพี่
อินซีส้มครับผม
อ๋อ
อินซี ส้มกระทิงแล้วก็อะไรอีกอ่ะจำไม่ได้แล้วจำได้แค่นี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้
อินซีส้มกับกระทิงมา
รีบไป
นะคะ
ราคาอะไร
สวยๆทั้งนั้น มือไม่หนึ่งตรงไหนมือหนึ่งชัดๆลูกค้ามาทั้งมาทั้งยวงจ้ะ มาทั้งยวง
ไม่แพง
มาทั้งยวงกระสอบนี้เหมือนได้สองกระสอบนะคะ ลูกค้า
โอ้ยเยอะ บอกเลยสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าหรือไม่ลูกค้าลุ้นเลยนะ
สองร้อยสิบสองร้อย
ลุ้นได้เลยเพราะว่า
ห้า ไม่เกินนั้น
ลูกเท่าไหร่คะ
สามพันสามร้อยบาทซื้อสองลดห้าร้อยนะอันนี้หนูปล่อยโปรสดเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีลด
มีรถด้วยครับ
ก่อนหน้านั้นไม่ได้มีลด
มาเราก็ลดให้
อ่ามาถูกขายถูกมาแพงขายแพงมีแค่นี้นะร้านหนูนะ ไม่ต้องห่วงนะ
อืมแพงตรงไหน
ลูกค้าหมื่นได้สองกระสอบนะกระสอบปกติสี่สิบห้ากิโล
มาแพงก็ขายถูกกับพี่
ตัวนี้เจ็ดสิบถึงแปดสิบนะคะช่างตาช่างที่ร้านคือหมุนไปอีกรอบหนึ่งอะ หมุนย้อนไปอีกรอบหนึ่งตาช่างที่โกดังห้าสิบกิโล
อืมดูสวยมาก
หมุนตาเหลือกกลับมาอีกรอบหนึ่ง คุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ได้สบายๆเวลานั่งนี่ต่อให้กินข้าวแค่ไหนกินบุฟเฟ่สบายๆค่ะ
ใช่
กินบุฟเฟ่สบายๆนี่
นี่ ทองอะไรอะทองคืนมา
อะไรอีกอ่ะ
อืมพูดเรื่องบุฟเฟ่ต์อยากกินมาลายอ่ะ
เอ้ย เอาแย่ เอาแย่ นี่ลูกค้าขา
เดี๋ยววันหยุดก่อน
ผ้ามันสวยนะผ้ามันสวยผ้ามันใหม่ ใครชอบแบบว่าเบื่อเอ้ยเบื่อ แนวสไตล์ cotton เนาะคนขายเยอะอะไรอย่างเงี้ยคู่แข่งเยอะ
ดีเลย
พี่ลองขายโพลีดูนะ
เฮ้ยเสื้อสวย
ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะโพลีอ่ะ
เสื้อนอนก็ได้
โพลีขายง่ายนะคะ
ก็เลย เดี๋ยวไปที่ไม่ทัน
ใครขายแบบสไตล์แบบทำงานอะค่ะพี่เข้าเลย ชอบแบบผ้าชอบสีอะไรขอดู
เนี่ยเนี่ย
อะไร
เราดู
ไปดูแล้วแฝงแฝงอยู่เลย นะเหลืองมัสตาร์ดค่ะลูกค้า ผ้าโพลียืดยืด
มาฮะมาสาอะไรสาระสาระ
อืม
มาได้ไง ง
อะไรเนี่ย ใครเอาบอกนะคะ ลูกค้ามีอีกนะซื้อสองลดอีกห้าร้อยนะคะซื้อสองลดอีกห้าร้อยเนาะ
เออสวย
ทางสติ๊กเกอร์อะไรมาแปะวะ เกอร์อย่าง
เดี๋ยวจะเป็นซีซีโชว์เนี่ย
ผ้าโพลีคือผ้าแบบเด้งๆนะลูกค้านะ
นะลูกค้า
มันจะไม่เหมือนกับ cotton นะมันจะต่างกัน บริษัทเขาทำสองผ้านะคะ ลูกค้าใครแบบว่าอยากได้ผ้าไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ สไตล์ cotton ลินินก็จะเป็นสี่สิบห้ากิโลอันนี้คือสไตล์โพลีผ้าเขาจะมันลื่นนะคะไม่เหมือนกัน เอวยืดก็คือเอวยืดจริงๆนะลูกค้า เอวไม่ว่าจะเป็นยางอยู่ข้างในหรือเป็นเอว smock นะคะลูกค้าน้องเขาเป็นเอวยืดนะ เนี่ยอย่างเงี้ยคุณผู้หญิงใส่ทำงานสบายๆค่ะผ้าเขาไม่ร้อนผ้าเขาเย็น ผ้าเขาเย็นอย่างเงี้ยผ้าเย็น
ได้เย็น
ขายง่ายใส่สบาย เห็นไหมคะลูกค้า ทรงขาแบบเล็กๆอย่างนี้ก็มี
ส่งกระบอกใหญ่ก็มี
เล็กใหญ่มีหมดเลย ไม่ใช่ว่ามีแต่ใหญ่อย่างเดียวเนาะ บางคนแบบกลัว ยู เอส ตัวใหญ่ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย พอจะเล่นญี่ปุ่นตัวเล็กไหมคะ เป็นคละไซส์นะแม่ แต่ว่า ยู เอส ก็คืออาจจะออกไซส์ใหญ่เยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย จะให้ดีนะ ซื้ออย่างละลูก
นี่ สวย โอ
เอาไปผสมกั้นเนาะ เอาผสมกัน
สวย
อุ้ยหวานเจี๊ยบลูกค้าค่ะสีฟ้า
สีดำก็สวยนะ
สีดำสวย สีดำใส่สุภาพนะ สีได้
ผมชอบใส่สีดำมากกว่า
อืมสีพี่เปิ้ลสวย ใหญ่อ่ะ
เอออันนี้สวยกว่า
หนูต้องใส่แล้วพี่ใส่ไม่ได้
จะใส่โชว์ได้ใส่ดีๆเลย
ลูกค้าไอ้ตัวนี้ใส่กับเสื้อสีขาวได้เลย
ชอบสีสีกลม
มันใหญ่อะหนูใส่ไม่ได้อะ ไม่ได้เอวตายเด้อ เอวมันใส่คนละไซส์อะหนูเท่านั้นเอง ถ้าใส่พอดีจะประมาณนี้น้องน่ารักมาก
นี่
เป็นคนชอบทรงโรเนี่ยคุณผู้ชายใส่ได้ ถ้าสีทึบๆอย่างเงี้ยสุภาพเข้ามา ถ้าสีทึบๆอย่างเงี้ยต้องคุณผู้ชายใส่เห็นไหมคะเขาใส่ทำงานได้
นี่ตรงอย่างนี้โอ้ใส่ทำงานสบาย
เรามันสายหวานเราก็ต้องใส่แบบนี้ แนวสีพาสเทล
โอ้ยพี่
เป็นทรงเอวสูงนะพี่นะ
ดูดิ
เห็นไหม เออน่ารักใส่อีกตัวนึง ซ้อนมันเข้าไป
ดูดิ
ใส่ไม่ได้อ่ะตัวใหญ่อ่ะ
สวยมาก
น่ารักมากลูกค้า
บอสพี่บอสใส่ได้พี่บอสใส่ได้
พี่บอสใส่สีหวานๆให้ดูหน่อยสิลูก
มันขึ้นคลองอยู่ขึ้นคลองอยู่
ใส่แล้วป่ะ
อยากให้โสภาใส่
ใส่ไป
อ่ะโสภาใส่แล้ว
ค่ะ
ใส่แล้วเนี่ยไปแล้ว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 
หนึ่ง อ่ะพี่โต้งใส่ว่าพี่โต้งชอบสีนี้
ไปติ๊กก่อน
ใส่ไปแล้ว
พี่โต้คนละสีเนี่ยได้เลยเนี่ย
เออ ได้แล้วเนี่ยมันสวยนะลูกค้า
สวยนะสีแบบ
แต่เดี๋ยวว่าลูกค้าจะหาว่ามีแต่สีผิวพี่ไม่ชอบเลยที่ลูกค้าถามหาเยอะนะมีสีดำล้วนไหม
เขา เออได้ครับ
ไม่มีขอปนสีสันไปนิดนึงนะพี่นะ
บางลูกค้าก็ว่าเอ้ยดำใครดีมาก
เออแต่จริงๆมันขายง่ายไงสีดำอ่ะ
โอนแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ ใช่พี่ที่ให้เปิดเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้แล้วเนาะ
คนไหนเปิดไม่รู้
งงละ
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่ทักให้เปิดเปล่าไม่รู้เมื่อกี้นี้ ใดๆคือตามมานะคะดูจากช่องทางนี้ไม่ชัดไปดูช่องสีแดงนะคะเดี๋ยวอัพให้คืนนี้ ดูไม่ชัดใดๆก็คืออยากดูให้ชัดแหละเพราะว่าใจอ่ะอยากให้เห็นแบบ อยากให้เห็นจริงๆว่ามันเออผ้ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะโชว์อันนี้เหมือน
สวยนะเนี่ย
easy ญี่ปุ่นนะพี่คะ อันนี้คล้ายๆทรง easy ญี่ปุ่น
สีแดงไม่ได้สีแดงไม่ได้แควนเลย แควนสีแดงไม่ได้แควน
ฝั่งสีเต็มแล้วว่ะ เห็นใจฝั่งสีด้วย บางตัวเป็นสม็อกหลังนะคะบางตัวก็เป็นแบบธรรมดาเป็นเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเอวยืดข้างในนะพี่เนาะ
เออ
สะบัดนิดนึงที่อะไร ลองยางลองยาง เมื่อกี้คือลองยางค่ะ
เนี่ยดูดิ
น้องเป็นทรงเอวสูงหมดนะ ดึงออกมาแควก
นี่ฮะของจริง
เออของจริงลูกค้าตัวนี้เพิ่งมา มาเมื่อวานหรือมาสองวันอ่ะ
แต่ของปลอมมาดึงปักแควะ
อ๋อมาเมื่อวานไหมจ้า
เมื่อวานนี้
อ้าวนี่มาเมื่อวานพี่จ๋า
วานเมื่อวาน ก็บอกว่าร้อนๆอยู่
น้องเพิ่งคลอด ไม่รู้เราง ของลงงงไปหมดแล้วเนี่ยสีดำสวยเว้ยสีดำ
นี่สีดำ
ที่สีดำอ่ะหนึ่งขายผู้ชายได้ขายผู้หญิงก็ได้แล้วก็ขายคนทำงานอย่างนี้ชอบมาก
ใช่มันเข้าไป
พี่อย่ามองข้ามสีดำนะ
ไม่ตรงนี้หรอกผมยังใส่สีดำ
สีดำเนี่ย มันเราเวลาเราใส่ทีแล้วมันดูไม่ซ้ำเนาะ
อ่า
ส่วนสีพาสเทลอะขายเด็กๆวัยรุ่นวัยรุ่นชอบ
รอแล้วนะ
น้องน้องตัวใหญ่มิ้นเอาถอดคืนพี่ก่อน
อันนี้กี่กี้ของผมอ่ะ
หนูถอดคืนพี่นะสวยนะ
เอ้ยสวยมากดูดิสีดำ
อ่ะพาไปดูขึ้นราวเวลาขึ้นราวเราแยกสีสันเป็นยังไงบ้าง
อ่ะไป ไปอ่ะไป
ขึ้นราวเราแยกสีสันเป็นยังไงบ้างพี่จ๋า
ไปวัดใกล้ๆเขาก่อน
หวานเจี๊ยบ
ไปอยู่ไหนอ่ะ
ไป ไปอยู่ไหนไปพี่ต้องหยิบไปหน่อยค่ะ น้องไปกีก้านะพี่จ๋า อ่ะใครอยากขายแบบทำงานลูกค้าก็จะเป็นโทนแนวสีแบบนี้เนาะ คลุมโทนสีสุภาพใครอยากขายวัยรุ่นก็มาทางนี้ แบบนี้เลยสีหวานเจี๊ยบ นะคะแต่อย่าลูกค้าอย่าคาดคาดหวังถึงลายนะส่วนใหญ่กระสอบพวกนี้ไม่ค่อยมีลายเท่าไหร่นะคะจะเป็นพื้นจะเป็นส่วนใหญ่
ใช่
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่มีทั้งสีสันทั้งสีคุมโทนนะคะตัวนี้ก็คือกระสอบป้ายกีก้านะคะน้องระบุสองร้อยตัว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลนะคะกระสอบนี้มากกว่าสองร้อยตัวแน่นอนใครได้แบบ
หนึ่ง
สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ ก็ยินดีด้วยนะคะลูกค้า
หนึ่งร้อยหกสิบแปดปอนด์นะพี่
อ่า นะคะลูกค้าไปหารเอา นะเหมือนได้สองกระสอบเลยลูกค้าลูกกระสอบกว่าเอางี้ดีกว่ากระสอบปกติสี่สิบห้ากิโลเองเนาะใครรับอีกจ้างได้เลยขอบคุณมากนะคะ
เจ็ดสิบโล เจ็ดสิบโลพี่
เหนื่อยว่ะ